ครับวันนี้เราก็หลังจากห่างหายกันไปนาน เราจะมาในคลิปเที่ยวอุดรน่านนะครับ ใช้เส้นทางการเดินทางประมาณแปดชั่วโมงกว่าๆนะครับ จากอุดรถึงเมืองน่าน ก็เส้นทางก็ มีแต่ภูเขานะครับ เขาเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็ มีแต่เขาเราตัดเข้าอำเภอนาแห้วนะครับ เดี๋ยวรอชมเส้นทางอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับก็จะมาถึงก็เล่นเอาค่ำเลยนะครับ วันนี้เลยเราก็เลยเข้าที่พักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวที่พักให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้างนะครับผม รอชมเลยครับ อันนี้เป็นห้องอาหารนะครับผม วันนี้เราพักที่ ที่พักชื่อ น่านศิลาลมอยู่อำเภอปัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวก่อนเดี๋ยวจะไปรีวิวที่รีวิวที่พักเมื่อคืน เรามาดึกเกินไป เอ่อเรามาจากอุดร เริ่มออกเดินทางประมาณแปดโมงเช้ามาถึงที่ น่าน น่าจะสักทุ่มครึ่งครับผม วันนี้เราใช้ ADV 350 มานะครับ วันนี้เปลี่ยนแนวจาก ขี่รถไฟฟ้าเป็นขี่รถ มอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนมันมีอะไรกินบ้าง วันนี้ใครนะครับ คุณเป็นใครครับ
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้เป็นภรรยาผมนะครับ
จริงเหรอ
อันนี้เป็นกับข้าวตอนเช้านะครับ ของที่พัก ครับ ไปกันต่อยาวเลยกับบาลีน่านะครับ ที่เที่ยวที่ต่อไปจากอำเภอปัว ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางแป๊บเดียวนะครับผม อันนี้ถึงสถานที่เที่ยวต่อไปนะครับ บาหลีน่าน <coughs> เราไปดูก่อนว่าคนเยอะหรือเปล่า ครับ บาหลีเมืองน่าน ซื้อคูปองก่อนนะครับ จะมีคูปอง ท่านละห้าสิบบาท ได้สี่ท่าโพส ถ่ายวิดีโอห้าสิบบาท ซื้อบัตรแล้วไม่รับคืนทุกกรณีนะครับผม ต่อไปเลยก็เราจะไปเดินทางไปที่ถนนหมายเลขสามนะครับ มีทิวทัศน์ที่สวยงาม เดี๋ยวรอชมทีนึงนะครับ เป็นจะเป็นยังไงบ้าง เดินทางกันต่อไปที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ ใช้เวลาไม่นานจากถนนหมายเลขสามก็ เราจะยิงตรงเข้าไปที่อำเภอบ่อเกลือเลยนะครับผม เป็นอำเภอเล็กๆนะครับผม ปั๊มปตทก็มีไม่มากนะครับ เราต้องเติมน้ำมันไปก่อน แนะนำว่าต้องเติมน้ำมันไปก่อนนะครับ ไปถึงอำเภอนี้ แต่ว่าจากอำเภอนี้ไปอำเภอปัวก็แป๊บเดียวครับผม
อันนี้เราแวะพักระหว่างทางนะครับ เป็นคาเฟ่ หลงเขา มีบรรยากาศดี มีน้ำตกนะครับ นี่เราอยู่ที่อำเภอ บ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับผม คืนนี้ว่าจะไปพักที่สปัน แล้วก็เพิ่งผ่านถนนหมายเลขสามมา อันนี้เป็นวิวนะครับผม อันนี้ใครครับ ต้องรู้จัก นี่มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับผม คาเฟ่ บวกลานกางเต็นท์มีน้ำตก ถ้ามาหน้าฝนก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับ น้ำน้อยๆ
เราเดินทางจากบ่อเกลืออีกสักหน่อยก็จะถึงหมู่บ้านสปันนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขานะครับผม เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ เราจะไปนั่งที่ร้านกาแฟนะครับ ที่อยู่สูงสุดของ บ้านหมู่บ้านสปันนะครับ เดี๋ยวรอชมอีกทีหนึ่งนะครับผม
ข้างล่าง อันนี้คือจุดสูงสุดของน่าจะเป็นสปันนะครับ เป็นวัด มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับผม ทางขึ้นต่อจาก หยุดเวลาคาเฟ่ อันนี้เป็นบรรยากาศในวัดนะครับ สูงสุดของสปัน ก็คือจุดนี้นะครับ มีลานกางเต็นท์มีห้องน้ำ น่าพักอยู่ อันนี้หาที่พักก่อนนะครับ ไม่รู้จะพักที่ไหน อันนี้หยุดเวลาคาเฟ่สปันที่เที่ยวเยอะครับ อันนี้บรรยากาศที่พักตอนเช้านะครับผม เราพักอยู่ที่อำเภอปัวครับผม ชื่อที่พัก โกไฮโอนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนที่แรกก็จะพักอยู่ที่สปัน แต่ว่า หาที่พักไม่ได้ครับ ก็เลย กลับมาเข้าพักที่อำเภอปัว แล้วก็ตอนกลับมันจะได้กลับง่ายด้วยนะครับผมตอนเช้า เป็นที่พักสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ผสม บ้านไทยนะครับผม ก็สวยงามอีกแบบนะครับ มีอ่าง น้ำให้นอนแช่ด้วยนะครับผม มีน้ำตกให้ด้วย บรรยากาศก็โอเคนะครับ สำหรับการมาเที่ยว น่านทริปนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูกับข้าวก็อร่อยดีนะครับ สวยดี อันนี้เป็นส่วนของสะพานนะครับ โกงตะเกียว ก็ตามนี้นะครับ เดินผ่านขอพร อันนี้เป็นส่วนของที่พักนะครับ ก็ ไปขอมาแล้วครับเมื่อกี้ อันนี้ก็ แล้วขี่ ADV สามห้าศูนย์ นะครับผม ทริปนี้น่าจะ ทะลุ พันกับพันห้าร้อยโลนะ ก็ เดี๋ยวรอชมทริปต่อไป อันนี้ก็สลับจะสลับ จากรถไฟฟ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถไฟฟ้าบ้างนะครับผม เปลี่ยนแนวการท่องเที่ยวนะครับ อันนี้แลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของจังหวัดน่านนะครับ วัดภูมินทร์กระซิบรักบรรลือโลก นี่ตัวอะไรเลย อันนี้มี กระซิบรักนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูมีอะไรบ้างนี่บรรยากาศในวัดนะครับ อันนี้วัดภูมินทร์ อันนี้มี เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับว่ากระซิบรักตรงไหนเอ่ย ยังไม่รู้เลย ไหนไม่รู้ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไม่ดูครับ อันนี้เราก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ มีที่บูชา ก็เราเข้าไปในวัดนะครับ ในชุด แต่งตัวสุภาพครับผม เราดูในวัดว่าจะเป็นยังไงกระซิบรักอยู่ตรงไหนเอ่ย เห็นแต่รูปนะครับไม่เห็นตัวจริงเลย นี่หอบูชาวัตถุมงคลนะครับ กระซิบรักกันนะ ถอดรองเท้าก่อน นี่ในวัดนะครับไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน
จงใจน่านเลยนะ
นี่เป็นบรรยากาศ เราก็ต้องนั่งไหว้พระก่อนนะครับ อันนี้หลังจากที่ เราไหว้พระเสร็จนะครับ เราถึงจุดไฮไลท์ กระซิบรัก ให้กล้องรูปนะครับผม กระซิบรักบรรลือโลกนะครับภาพนี้ภาพเดียว ที่เราตามหา นี่ก็ เป็นบรรยากาศในวัดนะครับผม นี่ครับ เที่ยวน่านทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะครับค่าน้ำมันไปกลับประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าโลนะครับที่ขับไป เดี๋ยวเราต้องติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย